สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบค่ะ ในช่วงนี้ดาวอังคารเดินโคจรวิปริตนะคะ โดยในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาที ดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ และดาวอังคารโคจรมนค่ะ หรือที่เรียกกันว่ามนทคติค่ะ ซึ่งดาวมนนั้นหมายถึงดวงดาวที่โคจรช้ามากสลับกับหยุดนิ่งค่ะ เพื่อที่จะตัดสินใจว่าดาวนั้นจะเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เรียกว่าดาวอังคารตัดสินใจเดินถอยหลังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันค่ะว่าเดินถอยหลังกันในช่วงไหนบ้าง แต่เอาเป็นว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ดาวอังคารเริ่มเดินโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ ทีนี้หลักในการพยากรณ์นะคะ หากดาวพระเคราะห์โคจรปกติเนี่ย โหรจะออกคำพยากรณ์ตามคัมภีร์จักรทีปนี้ค่ะ แต่เมื่อพระเคราะห์โคจรผิดปกติ เรียกว่าพักมนเสริฐ พักนี่คือดวงดาวที่เดินถอยหลังนะคะ ส่วนมนเนี่ยคือดวงดาวที่ เดินช้ามากๆสลับกับหยุดนิ่ง และเสริฐหมายถึงดวงดวงดาวที่เดินเร็วกว่าปกตินะคะ โหรก็จะออกคำพยากรณ์ตามคัมภีร์อัฏฐสาลินีค่ะ ซึ่งเป็นเกณฑ์ทำนายดวงแบบภาพรวมนะคะ ในระดับดวงโลกและดวงเมือง ดังนั้นในคลิปนี้อาจารย์กบที่จะทำนายนั้นก็เป็นทำนายแบบภาพรวมของดวงโลกและดวงเมืองนะคะ ก็ตามโครงกรค่ะ ตามโครงกรของเอ่อคัมภีร์อัฏฐสาลินีเนี่ยกล่าวกันไว้ว่า จะกล่าวพระเคราะห์จรตามราศี อันอาจารย์แจ้งอัฏฐสาลินี พระอภิธรรมโดยมีฎีกามา พระอาจารย์จารึกบันทึกไว้ คัมภีร์ใสตามพระพุทธโฆษา พระเคราะห์มนเสริฐพักนานา ทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็น อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นว่าจะเกิดยุคเข็น อังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็น มหาชนเกิดเข็นออกฝีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย พระเสาร์และพระอังคารท่านอภิปราย พักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สีราศี จะเกิดความเสียหายวายชีวี พระธรณีดูดกินซึ่งเลือดคน พระอังคารผิวพักราศีเมษ มหากษัตริย์เป็นเหตุแสดงผล ในเดือนเก้าเจ็ดค่ำแรมพึงยนต์จะม้วยชนชีพสิ้นสังขารา พระพุทธพักในกุมพลาสี พระบุรีร้อนทั่วทุกทิสา ราชบุตรจะต่อยุทธกษัตรา ในเดือนแปดทุติยาเป็นมั่นคง พระพุทธมนต์ว่าน้ำฝนนั้นจะน้อย ข้าวกล้าตายฝอยดินแห้งเป็นผง พระศุกร์ข้าวแพงทำนายตรง บูรพาศาสตร์มั่นคงทำนายมา อังคารพักในเมษราศี ธนูสิงห์สามราศีร้ายนักหนา เป็นนิมิตแก่แผ่นพระสุธา จะแยกเป็นสองว่าอัศจรรย์ อีกจะเกิดลมพายุวิปริต จะเกิดไข้ทรพิษเป็นมหันต์ มหาชนจะพินาศลงดาดครัน อังคารนั้นมนอยู่เกิดไข้ตาย พฤหัสบดีมนแพ้สมณพราหมณ์เนา พระศุกร์มนทายว่าฝนแห้งหาย ข้าวจะแพงฝนจะแล้งข้าวกล้าตาย พระเสาร์มนทายว่าศึกมี เกิดอันตรายวัวควายจะตายหา จะร้อนราชประชาทั่วกรุงศรี ดูทำนายทายตามพระบาลี ที่ทายนี้เป็นฉบับโบราณเอ่ย โดยดาวอังคารนั้นจะเริ่มมนในเรือนราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และ พักองศาในราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายน และจะพักองศาข้ามราศีจากราศีเมษเข้าราศีมีนในวันที่ เก้า ตุลาคมค่ะ และดาวอังคารเดินมนในราศีมีนตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ ก่อนที่จะเดินหน้าเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นั่นเท่ากับว่า ดาวอังคารเนี่ยเดินโคจรวิปริตเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยล่ะค่ะ ก็หลายเดือนอยู่เลยนะคะ ที่ดาวอังคารเดินวิปริตตามคำโครงของคัมภีร์อัฏฐสาลินีที่กล่าวเอาไว้เนี่ย นั่นก็หมายถึงว่าดาวอังคารเวลาเดินมนเนี่ยก็จะเกิดโรคระบาดอย่างหนักเลยล่ะค่ะ ซึ่งในช่วงแรกในวันที่ สิบ สิงหาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไปโดยประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ ดาวอังคารเดินมนในเรือนราศีเมษนะคะ โรคระบาดอย่างเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะย้อนกลับมาอีกครั้งก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีโรคระบาดอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาได้ในช่วงจังหวะ หนึ่ง เดือนถัดจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้ชาวราศี ทุกๆราศีทั้งสิบสองราศีเลยก็หมั่นดูแลสุขภาพพลานามัยของตัวเองนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดโรคระบาดกันอย่างต่อเนื่องตามที่รัฐบาลท่านออกมาเตือนก็เห็นทำสื่อโฆษณาออกมานะคะว่าอย่ากาดตกนั่นก็หมายถึงเขาเตือนประชาชน ชาวไทยของพวกเรานี่แหละค่ะว่าอย่าประมาทและเพื่อความไม่ประมาทท่านก็ควรจะป้องกันตัวเองด้วยการใส่แมสและหมั่นล้างมือด้วย เจลแอลกอฮอล์หรือว่าทำความสะอาดมือของท่านอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ ทีนี้ดาวอังคารก็จะพักองศาในราศีเมษสิงห์ธนูตามคัมภีร์อัฏฐสาลินีเนี่ยก็บอกว่าจะมีศึกสงครามมีการต่อสู้จะเกิดลมพายุเกิดวิปริตเกิดอัคคีภัยหรือว่าเกิดระเหตุ เหตุระเบิดแบบไม่คาดฝันกันขึ้นได้นะคะและในช่วงวันที่สิบแปดกันยายนถึงวันที่เก้าตุลาคมของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ ดาวอังคารเนี่ยเดินพักองศาในเรือนราศีเมษนะคะก็อาจจะเกิดเหตุดังคัมภีร์อัฏฐสาลินีกล่าวเอาไว้ก็ได้ซึ่ง ตามตามคัมภีร์เนี่ยกล่าวเอาไว้ว่าอาจจะเกิดศึกสงครามอาจจะมีการต่อสู้การเดินขบวนหรือว่าเกิดภัยคุกคามหรือว่าความไม่สงบในทุกๆรูปแบบเลยค่ะอาจจะเกิดลมพายุวิปริตอาจจะเกิดอัคคีภัยหรืออาจจะเกิดเหตุระเบิดแบบไม่คาดฝันขึ้นได้ค่ะ และเมื่อชาวสิบสองราศีรู้ตัวกันก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็ขอให้ท่านหมั่นดูแลสุขภาพให้พร้อมแล้วก็ปกป้องตัวเองและครอบครัวของท่านให้ปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตามคัมภีร์อัฏฐสาลินีที่กล่าวเอาไว้ค่ะ โดยหลวงปู่ล่าเนี่ยท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าบุญเนี่ยไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์นะคะ ก็ขอให้ชาวสิบสองราศีหมั่นทำบุญกันอย่าให้ขาดเลยนะคะเพราะว่าบุญเนี่ยจะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของท่านค่ะให้รอดปลอดภัยจากอุปสรรคนานาประการที่อาจจะเกิดขึ้นได้อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่ได้เห็นได้ฟังคลิปนี้นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงเลยค่ะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาแบ่งปันกันอีกด้วยนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบนั้นสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะจะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ